สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพลังใบทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำสูตรต้มนะครับ เป็นสูตรที่เรียกได้ว่ายันแบบขึ้นอวกาศเลยนะครับ สูตรนี้ยันจริงนะครับ เข้มข้นจริงนะครับ อันนี้ไม่ได้โกหก <laughs> อืมอันดับแรกนะครับ ใบจำนวนครึ่งโลนะครับอันดับที่สองนะครับ สิ่งที่เราเตรียมเด้อเพื่อนๆเบิ่งเด้อดูนะครับ อ่านี่นะฮะน้ำตาลสดสองขวดนะครับ ใช้ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็โออิชิ สีเขียวหรือสีส้มก็ได้นะครับหนึ่งขวด แล้วก็น้ำหวานนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะ <laughs> น้ำหวานผมใช้เป็นตัวนี้นะฮะหรือเพื่อนๆชอบตัวไหนก็แล้วแต่นะครับอ่าผมใช้เป็นตัวนี้นะครับขอไม่เอ่ยชื่อนะฮะหลังจากที่เราเตรียมอะไรเสร็จสับแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็มารีดใบออกจากก้านนะฮะรีดใบออกจากก้านนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เหลือก้านนะใบผมก็รีดออกแล้วนะครับ ใบครึ่งโลนะครับเต็มหม้อเลยนะหม้อผมใช้หม้อเบอร์สามสิบนะฮะผมใช้หม้อเบอร์สามสิบนะครับ น้ำนะครับ ผมจะใช้อยู่ที่ห้าลิตรนะเพื่อนๆอืมน้ำผมใช้ที่ห้าลิตรนะฮะพอต้มไปเสร็จนะครับ น้ำจะลดมาหนึ่งลิตร เหลือสี่ลิตรนะฮะเราก็ผสมนี้ไปเดี๋ยวมันก็ได้คืนมาเองนะฮะเออใครอยากส่งโค้กแล้วแต่นะ อันนี้ไม่ห้ามความคิดกันนะครับ แต่สูตรผมคือตัวนี้นะครับ มันจะทำเอาตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้มในปริมาณที่เยอะขนาดนี้นะครับ มันจะทำให้อ่ามันขมนะฮะพอมันขมนะครับ เราก็จะเอาน้ำหวานไปตัดนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมผมไม่ค่อยค่อยชอบกินขมเท่าไหร่นะครับผมก็เลยใส่สูตรผสมนี้นะครับ มันจะทำให้เราทานง่ายครับ แต่ก็ยังคงความยันอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเค เราไปต่อกันที่ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการขยี้นะครับ โอเคครับ อ่า เราก็ไปเติมน้ำมาเพื่อที่จะขยี้นะครับ เพื่อนๆ อ่าเราก็ขยี้เลย อันนี้ผมเติมน้ำเยอะไปหน่อยนะฮะอ่ะจับขึ้นมาขยี้ครับ จับขึ้นมา แรกๆเรายังปั้นไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้ขยี้นะครับ มันยังเป็นใบอยู่ เราก็ขยี้ไปก่อนนะครับ จับขยี้ จับขยี้ไป ใครชอบยันๆนะครับ แนะนำเลยนะครับทำตามได้เลยนะครับ ไม่หวงสูตรนะครับ ขยี้ไปครับ อ่า หลังจากที่เราขยี้ไปได้สักพักนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ น้ำก็เริ่มออกนะครับ เราก็จะสามารถบิดได้นะครับ เพื่อนๆครับ พยายามขยี้ให้เป็นเศษใบนะครับ อย่าให้เป็นเหลือเป็นใบใหญ่นะครับ ให้ขยี้ให้เป็นเศษใบนะครับ แล้วก็บิดบีบ บิดหรือบีบนะครับ เอาตัวยามันออกมาหน่อยนะฮะ หรือบีบแบบนี้นะฮะ ดูสีน้ำครับ สีน้ำเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สีน้ำเป็นสี ตอนนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะฮะ อ่าทำไปเรื่อยนะครับ ขยี้ไปก่อนนะครับ ยังไม่สะใจครับ นี่ นะครับ นี่ อืมน้ำแบบเข้มข้นมากเลยเพื่อนๆเอ้ย บอกเลยว่า ทั้งคืนน่ะมื้อแรกน่ะ เบิดคืนพี่น้อง เบิดคืนภาษาอีสานแปลว่าทั้งคืนนะฮะ <laughs> ผลลัพธ์ของผมนะฮะที่หลังจากที่ดื่มน้ำกระท่อมนะครับ ก็นู่นครับอยู่ข้างหลังผมนะครับ นอนอู้แม่อู้แม่อยู่นู่นนะฮะแพนกล้องไปให้ดูหน่อยครับ นี่นะฮะ <laughs> นอนหน้าบูดอยู่แล้วนะครับเพื่อนเอออ่ะ ได้ที่แล้วแหละครับ เท่านี้ อ่านี่นะครับเพื่อนๆพอเราเติมน้ำมานะฮะ เห็นไหมครับ อยู่ขอบหม้อนะครับน้ำห้าลิตรนะฮะ นี่คือน้ำปริมาณห้าลิตรเด้อ เดี๋ยวเรามาขึ้นเตากันครับ แต่ตอนนี้ถ่านผมยังไม่ขึ้นเลยเพื่อนๆอ่าตอนนี้ผมก็ได้เอา หม้อขึ้นเตาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆผมจะจับเวลาไปเลยนะครับห้าสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะเพื่อนๆเราก็ต้มไปเลยนะครับเราก็สังเกตดูน้ำเรานะครับ ว่า น้ำยังเหม็นเขียวไหมน้ำเปลี่ยนสีหรือยังใบเปลี่ยนสีหรือยังนะครับเราก็มาดูน้ำเรานะครับไม่ใช่ว่าครบหนึ่งชั่วโมงแล้วจะเอาหม้อลงเลยไม่ได้นะครับเราต้องมาดูกลิ่นของน้ำด้วยนะฮะถ้าหากยังเหม็นเขียวอยู่นะครับก็ไม่สามารถที่จะเอามารับประทานได้นะครับเพราะมันเหม็นเขียวนะฮะ ต่อให้เราจะผสมยังไงมันก็ยังเหม็นเขียวเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆอืมอ่าเหม็นเขียวเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับผมเพื่อนๆลองต้มสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีดูนะครับแล้วก็เอามาผสมกินดูนะครับมัน รสชาติมันไม่ได้นะครับมันเหม็นเขียวเหม็นใบไม้นะครับเพื่อนๆอืม เราต้องต้มให้ดีนะครับ อ่าดูไปเลยนะครับถ่านเต็มๆเตาเลยนะเพื่อนๆเอาไฟแรงๆเลยนะฮะ นี่นะครับก้านที่เรารีดไว้นะครับผมก็ได้เอาใส่หม้อไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก้านของเรานะครับ แต่ใบ ใบเนี่ยเป็นใบ ผสมมานะเพื่อนๆมีใบอ่อนมาด้วยนะรอบนี้ผมไปซื้อมานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันตอนต้มเสร็จนะฮะเดี๋ยวผม มาถ่ายให้ดูต่อนะเพื่อนๆ
นี่นะเพื่อนๆหลังจากที่เราต้มไปได้หนึ่งชั่วโมงนะครับน้ำก็ลดลงมานะครับ นี่น้ำเราได้ที่แล้วนะครับใบเปลี่ยนสีน้ำเปลี่ยนสีหมดแล้วนะครับเพื่อนๆอ่า โอเคหลังจากนั้นเราจะไปทำการทำให้น้ำเย็นกันนะฮะทำให้น้ำเย็นนะฮะโอเคไปกันเลย วิธีของผมนะครับผมก็จะเอามาคนในน้ำก่อนนะฮะ คนในน้ำไปก่อนนะฮะให้มันเย็นก่อนนะฮะ เดี๋ยวถ้าเราเอาไปลงน้ำแข็งเลยอ่ะน้ำแข็งเรามันจะละลายทิ้งเฉยๆนะฮะก็เลยเอามาคนในน้ำก่อนนะฮะให้หม้อมันเย็นให้น้ำมันเย็น ก่อนนะครับ ดีกว่าจะเอาไปลงตอนเดือดๆร้อนๆน่ะน้ำแข็งเสียทิ้งหมดนะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ เอามาลงแช่น้ำไปก่อนดีกว่านะครับ ใครมีกะละมังก็ใส่กะละมังนะครับ นี่ผมเล่นใหญ่เลยใส่โอ่งเลยนะครับ <laughs> และหลังจากที่เราคนในน้ำมาแล้วเราก็จะเอามาลงน้ำแข็งแบบนี้นะเพื่อนๆอ่าอันนี้คือจะเพิ่มความเย็นนะครับ น้ำแข็งจะอยู่ขอบข้างแบบนี้เพื่อนๆจะใช้น้ำแข็งหลอดน้ำแข็งบดก็ได้นะครับแต่น้ำแข็งบดจะดีมากนะครับ ตามภาชนะใส่เอานะครับดัดแปลงใส่เอานะเพื่อนๆนะ ตามนี้แหละครับก็คนไปเรื่อยจนกว่าจะเย็นนะฮะไอโซดานะไม่เกี่ยวนะครับโซดา <laughs> พอดีเป็นถังน้ำแข็งนะฮะเอาไว้ ใส่น้ำแข็งนะครับ อ่าคนไปจนกว่ามันจะเย็นนะครับเอาแบบเย็นเย็นเจี๊ยบนะครับ ในส่วนนี้คือเย็นแบบเย็นเหมือนใส่น้ำแข็งนะครับไม่ใช่แค่เย็นเย็นมือจุ่มได้นะฮะคือต้องเย็นแบบเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะเพื่อนเออ อ่ะโอเคพอ หลังจากที่เราคนจนเย็นแล้วนะฮะนี่คือเย็นเย็นมากเลยนะฮะเย็นเจี๊ยบเลยนะเพื่อนๆเราก็จะมากรองก่อนนะครับ กรองมันไปเลยนะโอ้ยหกช่างมันนะฮะพยายามให้หกน้อยที่สุดนะฮะแต่มันต้องหกอยู่แล้วครับเพื่อนๆอ่ะเทลงไปเลยครับ น้ำสีน้ำเนี่ย เข้มข้นสุดๆเลยนะฮะรอบนี้นะครับ บอกเลยว่าถึงใจนะฮะ อ่ะผมเพิ่มส่วนผสมเข้ามาอีกหนึ่งอย่างก็คือ เฮลบูบอยนะฮะกลิ่นมะลิเด้อ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ คือผมกิน กินกลิ่นมะลิอยู่แล้วนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เด้อถ้าใครชอบก็ใส่นะครับหรือใครอยากลองก็ลองใส่ดูนะครับผมว่าอร่อยดีนะฮะ มันจะทำให้น้ำกระท่อมเรากินง่ายนะครับ เหมือนกินน้ำหวานนะครับแต่ว่ายันเข้าใจไหม เข้าใจ feel นี้ไหม อันนี้ที่ผมบีบนี่คือน้ำมันยัง ค้างอยู่ในนี้อยู่นะครับ อ่าผมจะบีบเลยนะครับ โอ้ยเย็น อ่า โอเค นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยหลังจากนั้นนะฮะ ส่วนผสมที่เราได้เตรียมไว้นะครับก็จัดการใส่ลงไปเลยนะครับตามลำดับ น้ำหวานของเรา อ่ะคุณปอน อ๋อ เดี๋ยวผมเปิดเองครับ
แถวบ้านเพื่อนๆขาย เฮียวบูบอยกินมะลิกันไหมครับ แถวบ้านผมมีแข่งกันขายเลยนะครับที่อุบลนะ เฮียวบูบอยกินมะลิเนี่ย อุบลชอบ อุบลมักร้าย ผมก็มักครับ ผมจะใส่ไม่เยอะนะ เฮลบอยอ่ะ ผมจะเพิ่มกลิ่นเฉยๆนะครับผมจะไม่เพิ่มความหวานของมันนะครับ หวานเกินมันแสบคอเพื่อนๆมันต้องกินขมๆอ่ะกระท่อมอ่ะ เออไปกินมันหวานคือบ่หากินของหวานผุนนอไปกินหลอดซองนะพี่น้อง มาครับแหม แก้วช็อตนะครับเดี๋ยวเตรียมไว้ซื้ออยู่ทุกอย่างยี่สิบนะนี่ <laughs> ของจริงเลยเฮลบูบอยกินมะลิ พระเอกในงาน ใส่สามช็อตนะฮะ ใครคิดว่ายังไม่หวานพอยังไม่หอมพอก็เพิ่มลงไปอีกนะครับ อืมสปู เรียบร้อย เรียบร้อยครับเพื่อนๆแค่นี้ครับไม่มีอะไรยากครับในการ ต้มกระท่อมนะฮะ ผสมเสร็จเราก็คนนะครับ ผสมเสร็จเราคนคนดีๆเด้อเพื่อนๆเพราะว่า ยาตัวยาที่เราเทลงไปนะครับมันจะไปนอนอยู่ อยู่ก้นนะครับอยู่ก้นก้นถังนะฮะก้นหม้อหรือก้นอะไรของเรานะครับภาชนะของเราที่เราใส่นะ คนดีๆนะพยายามคนดีๆ คนพยายามขูดเอาตาม ก้นหม้อก้นถังด้วยนะเพื่อนๆเออ อ่ะคน ไป โอเคแค่นี้เพื่อนไม่มีอะไรยากนะฮะสำหรับการต้มน้ำกระท่อมนะฮะ เราก็เข้ามาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับช่วงนี้นะครับผมก็ขออนุญาตลองชิมก่อนนะฮะ ถังแบบนี้ดีนะเพื่อนๆมีที่กดน้ำด้วยนะครับ ก็หาสั่งซื้อเอานะครับในแอปส้มนะครับเดี๋ยวผมขอลองชิมก่อนนะฮะ อือหือ มันกลมกล่อมอะครับ คือ มันขม ขมใบได้รสชาติใบมาเลย ได้รสชาติใบมา แล้วมาได้รสชาติของน้ำตาลสดเรานิดๆแล้วก็มาได้รสชาติของข้าวใน ในไอ ชาเขียวในชาโออิชิของเราอะครับ แล้วก็มาได้ความหวานของเฮลซ์บลูบอยตัดท้ายนะครับผมว่าโอ้ลงตัวนะครับ อืม อร่อยครับ อร่อยนะ ใน ใน ส่วนผสมใบครึ่งโล ของเรานะฮะ ยันแน่นอนเพื่อน กล้าพูดเลย ถ้ากินคนเดียวหมดนี่ เข้าโรงพยาบาลนะฮะ เออ อ่ะ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะฮะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพลังใบของเรานะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ความรู้สามารถแชร์ต่อกันได้นะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็กราบลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ